มึงไม่ต้องพูดอะไรอีกเลยนะไอ้ไป
ถ้าไม่ใช่ไป พูดได้หรือเปล่า
อาชิ
เราขอโทษ ไอ้เมืองเล่าให้เราฟังหมดแล้ว เรารู้ว่าปันต้องเจ็บปวดมากแค่ไหน ที่ต้องทนทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ เราขอโทษจริงๆ
ปันไม่เป็นอะไร สัญญาหนังญี่ปุ่นก็แค่ปีเดียวเอง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เราก็สามารถเปิดเผยเรื่องของเราสองคนได้แหละ ถึงเวลานั้นนะ ถ้าพี่เปรี้ยวจะเอารูปของพวกเราออกไปแฉยังไงอ่ะ มันก็ไม่มีผลอะไรแล้ว
แต่เป็นหนึ่งปีที่โคตรทรมาน เราคงจะไปไหนมาไหนด้วยกันตามอำเภอใจไม่ได้แล้วอะ แม้กระทั่งคอนโดเรา มันก็คง
ถึงเราจะไม่ได้เจอกัน แต่เราก็โทรคุยกันได้นี่ ชีไม่ต้องคิดมากหรอก
ปันไม่อยากอยู่ใกล้เราหรอ
อยากสิ ปันอยากอยู่ใกล้อาชิตลอดเวลานั่นแหละ ปันอยากจูบอาชิแบบนี้ แล้วปันก็อยาก อยากกอดอาชิแบบนี้ไปนานๆเลย เอางี้ไหม ถ้าเราสองคนอยากเจอกัน อาชิก็มาหาปันที่บ้านสิ ทุกคนที่เนี่ยรักอาชิแล้วก็พร้อมจะปกป้องอาชิเสมอนะ
แล้วงานของพี่เปรี้ยวอ่ะ
อืม ปันก็คงทำทำไปก่อนน่ะ ปันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นนักแสดง เดี๋ยวพี่เปรี้ยวก็คง ถอดใจเลิกปั้นปันไปเองมั้ง ก็มีแต่เรื่องพี่เติ้ลเท่านั้นแหละ ที่ปันหนักใจ
เราไม่คิดว่าเติ้ลจะคิดกับเราแบบนี้
อาชีรู้ได้ยังไง
ตอนถ่ายหนังที่ญี่ปุ่นอะเติ้ล
เรารักนาย เรารักนายมาตลอด ให้โอกาสเราบ้างได้ไหม
แล้วอาชีทำไงกับพี่เติ้ลต่อ
ถ่ายละครเสร็จแล้ว หนังก็จบแล้ว ก็คงห่างๆกันไปก่อนอะเราเชื่อว่าเวลาจะช่วยเยียวยาหัวใจเติ้ลได้ แล้วเราก็หวังว่าเติ้ลจะกลับมาเป็นเพื่อนเราได้เหมือนเดิมอะ
ปันก็อยากให้เป็นแบบนั้นเหมือนกัน
คิดถึงเขาไหม
ที่สุดเลยครับไม่ทันปันหรอกครับ
แค่เธอหันมาก็จะได้รู้ ทุกสิ่งที่ฉันพยายามตลอดมา ทุกช่วงเวลามีไว้ให้เธอผู้เดียว For you แค่เธอหันมาก็จะเข้าใจเธอรู้บ้างไหมว่าทั้งหัวใจ รักเธอมากแค่ไหน ได้ยินหรือเปล่า
นอนบนเตียงไหมนุ่มนะไปหักผ้าปูที่นอนใหม่ด้วย